ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปที่2นะคะก็ การดึงข้อมูลจากระบบ ELIS ไปกรอกในสท 1-3 กรณีพวกเราไปปรับปรุงรายการทรัพย์สินนะคะหลังปิดขั้นต้นนะคะหลังกดปิด หลังที่สตง.แก้ไขงบนะคะ สำหรับของแม่นะของลูกก็ไม่ยากค่ะคล้ายๆกันค่ะของลูก เดี๋ยวค่อยคลิปถัดไปนะคะดูว่างก็จะทำคลิปของลูกนะคะ ก็ให้พวกเรานะคะ มาที่ฐานข้อมูลทรัพย์สินนะคะตัวนี้เราต้องใช้ไฟล์พิสูจน์นะคะ <coughs> แล้วก็กด ทั้งหมดคลิกคำนวณนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ไปเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ แล้วก็เวลาเราไปเสร็จแล้วนะคะเราก็อย่าลืมตรวจสอบกับ รายงานการคำนวณค่าเสื่อมราคาเพราะบางทีมันระบบ ไม่ดึงมาให้นะคะเราก็ต้องมาทำ เพิ่มไปเองนะคะ นะพี่ปูเจอแล้วนะคะก็ นะให้ดูว่าขั้นตอนยังไงเมื่อกี้เราได้ แยกไฟล์ไว้แล้วเนาะตอนแรกนะคะก็ที่ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็แยกไว้แล้วนะคะเมื่อกี้ ขั้นตอนของมัน ก็ copy จากสูตรเมื่อกี้อะค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็ไปทำสท1นะคะสท3ก็ ไม่ต้องพูดเลยเนาะสท3ก็ทำเหมือนเดิมค่ะสท3เหมือนเดิม ตอนนี้กรณีที่ เราไปปรับปรุงมันนะคะเพราะว่า เราไม่สามารถเรียกดูค่าเสื่อมราคาประจำปีในปี64ได้เพราะเราปรับปรุงเราจะเครดิตค่าเสื่อมสะสมนะคะตัวนี้ เราก็เลยต้องมาใช้ไฟล์พิสูจน์จากฐาน เดี๋ยวพี่ปูก็จะอัปโหลดไฟล์พิสูจน์นะคะหรือว่าใครจะ <coughs> ของกรมนะคะ นะคะก็ ปูจะอัปโหลดไฟล์ทีนึงก็ไฟล์ที่เคย ให้พวกเราไปนั่นแหละนะคะ แค่มาแปลงนิดหน่อยนะคะ อาจจะไม่สมบูรณ์นะคะเหมือนของกรม 100% เพราะว่า นะคะพี่ปูก็ ไม่ได้ไปเรียน จริงจังนะคะก็ แต่น่าจะใช้กับสทได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าไฟล์มันต้องแยกกันทรัพย์สินไฟล์ตัวนี้ก็คือไฟล์ที่เราใช้พิสูจน์ทรัพย์สิน ยกมาก่อน1 ตุลา 63นะคะตัวนี้ แต่พอปี64เนี่ยมันสูตรมันจะเปลี่ยนนะคะตัวนี้มันจะไม่ขึ้นนะคะ เราก็เมื่อกี้ค่ะไฟล์นะคะ ไฟล์ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ วิธีการของมันเดี๋ยวไปลบก่อน เดี๋ยวเรายัง ขั้นตอนที่1นะเราก็ต้องดาวน์โหลดไฟล์จาก ฐานข้อมูลทรัพย์สินนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแยกนะคะแยกฐานเนี่ย แล้วเราก็ มา Copy ค่ะมา Copy ไป แล้วก็เปิดไฟล์พิสูจน์ค่ะที่พิมพ์ให้นะคะ ก็มาวาง ลบไม่หมดไม่เป็นไรนะคะก็มาวาง ค่ะ มาวางแบบ1 2 3นะคะ ก็มาวางเหมือนเดิมก็ขั้นตอนการทำก็อยู่ข้างบนนะคะ เราก็ได้นะคะ ฐานข้อมูลมันจะเป็นฐานข้อมูลปัจจุบันนะคะเมื่อเราลบ แล้วเราไปเปลี่ยนใหม่นะคะข้อมูลเดิมมันก็จะหายไปนะคะตัวนี้ ราคาทุนก็จะมาค่าเสื่อมราคาสะสมยกไปตัวนี้ก็คือ ค่าเสื่อมราคายกไปบวก4นะคะส่วนที่ ทรัพย์สินที่เราซื้อมาในปี64นะคะ ตัวนี้นะคะมันก็คือค่าเสื่อมราคายกไปเราสามารถใช้ คอลัมน์ L ตัวนี้ไปกรอกได้เลยนะคะค่าเสื่อมราคาประจำปี64นะคะส่วน ทรัพย์สินที่ได้มาก่อน1 ตุลา 63นะคะ ก็เราก็เอามาจากช่วงนี้นะคะไปกรอกค่าเสื่อมราคาประจำปีของมัน เนาะตัวนี้ไปกรอก แล้วก็พี่ปูก็พิสูจน์ก็แปลงเพราะว่าสท1 ถึง 3ของเรามัน รวมเซลล์กันนะคะรวมคอลัมน์กันนะคะก็ Copy ตัวนี้ไปแปลงไฟล์ นะคะมูลค่าสุทธิตัวนี้นะคะก็สำหรับกรณีที่ทรัพย์สินก่อน1 ตุลา 63นะคะ เราก็มาเลือกนะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะ อะไรบ้างก็สมมติว่าอาคารเพื่อประโยชน์อื่น ตัวนี้ นะคะเราก็อย่าลืมไปเช็คกับรายงานการคำนวณค่าเสื่อมถ้าเกิดว่ามันไม่ครบ เราก็ต้องมากรอก เพิ่มเอง นะคะ เพราะพี่ปูดูแล้วของพี่ปูไม่ครบนะคะ น่าจะต้องแจ้งคืน ในทะเบียนทรัพย์สินมันมาแต่ทีนี้มันไม่มานะคะ แล้วก็มา Copy เหมือนเดิมค่ะรหัสตัวนี้ แต่บางทีมันจะไม่ให้ แล้วก็ไปเปิดไฟล์ อาคารเพื่อประโยชน์อื่นนะคะ ก็วาง1 2 3เหมือนเดิมนะคะตอนนี้มันแยกรหัสให้แล้ว ในต่อแล้วก็ รายการทรัพย์สิน นะคะก็ copy ไป สมมติว่าเรามีการปรับปรุง หลังปิดขั้นต้นนะคะ หรือปรับปรุงตามความเห็นของสตง.นะคะ เราก็เพื่อให้ถูกต้องเนาะ เราก็แค่เสนอผู้บริหาร อันนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะเราแค่ Copy เพื่อ Copy ไปวางไว้เฉยๆในไฟล์พิสูจน์ แล้วก็ไป Copy นับ เฉพาะอาคารเพื่อประโยชน์อื่น วันที่ได้มาตัวนี้ค่ะ เราก็ไปเอาตัวที่พี่ปูก๊อปจากช่องคอลัมน์ X นะคะ ก็มาเลย แล้วก็อายุการใช้งานก็ Copy มา โดยใช้ไฟล์พิสูจน์นะคะราคาทุน แล้วก็ ค่าเสื่อม63แล้วก็ <coughs> ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นค่าเสื่อมยกมา63แล้วก็ copy ตัวเป็นปี64มันก็จะว่างอยู่ เดี๋ยวเราค่อยมากรอก ก็จะว่าง ทีนี้ เพราะมันไม่มีนะคะมันซื้อมาในปี64มันจะมีแค่ค่าเสื่อมราคาประจำปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไป ค่าเสื่อมราคาประจำปี64เป็นของทรัพย์สินที่ได้มาก่อน1ตุลา63นะคะก็คือจากรายการยกยอดนั่นแหละ Copy แล้วก็ไปวาง ทีนี้ ส่วนที่ซื้อในปี เราเอาจากไหนนะคะ เราก็มาเอาจากช่องนี้เลยนะคะค่าเสื่อมราคายกไปนะคะ เพราะมันมีแค่ค่าเสื่อมราคาประจำปีนะคะไม่ต้องไปคิด ให้มันวุ่นวายนะคะก็ copy มาวางนะคะตัวนี้ ลองใส่สูตรให้มัน เพื่อให้มันอ่านสูตรนะคะก็ได้แล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะการใช้ไฟล์พิสูจน์นะคะจากฐานข้อมูลทรัพย์สินนะคะ โดยที่พวกเราปรับปรุงหลังปิดขั้นต้น ส่วน ใครที่จะใช้ไฟล์พิสูจน์ทีเดียวเลยก็ได้นะคะไม่ว่าเราจะ ปรับปรุงระหว่างปีหรือกดปิดนะคะก็สามารถใช้ ไฟล์พิสูจน์ตัวนี้ได้เลยเหมือนกันได้เลยเหมือนกัน ไฟล์ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วแต่พวกเราจะเลือกนะคะตัวนี้ก็คือครอบคลุมทั้ง เราปรับปรุง รายการปรับปรุงทรัพย์สินตอนรายการยกยอดระหว่างปีธรรมดานะคะก็ใช้ไฟล์ตัวนี้ได้ทั้งหมดครอบคลุมนะคะก็ หวังว่าพวกเราน่าจะ เข้าใจนะคะแล้วก็ไปกรอกได้เลยเนาะส่วนถ้ารายการไหนที่มันหายนะคะก็ต้องมากรอกเองนะคะ เพราะระบบก็อาจจะ ไม่นิ่งนะคะ ส่วนสท3ก็ทำเหมือนกับคลิปที่ผ่านมานะคะก็ไปดึงมาจาก ฐานข้อมูลทรัพย์สินและ Copy ค่ะชีตเมื่อกี้ค่ะ ที่แยกเอาไว้แล้วนะคะเราก็ทำเลย2แบบ นะ ก็ทำเหมือนคลิปที่ผ่านมานะคะ หรือว่า จะทำให้ใหม่ เราก็ นี่ค่ะเราแยกมาไว้ที่ดาวน์โหลดฐานข้อมูลทรัพย์สินนะคะเราก็ไป Copy ที่ดิน ค่ะที่ดิน เดี๋ยวจะงงกัน นะคะที่ดิน ก็ Copy จากที่เราแยกไว้นะคะจากคลิปที่แล้ว แล้วก็ เราก็ขยายไปตกแต่ง ให้มันสวยงาม หรือว่า ขยาย แถวก็ได้ ทำมันเล็กลงก็ได้ หน่วยนับนะคะ ก็เป็นแปลง มันที่ได้มานะคะก็ไปเอามาจากค่าที่ แปลงเอาไว้ อายุไม่มีนะคะที่ดิน ค่ะเราก็จะได้ ทรัพย์สินของที่ดินนะคะ ส่วนการแต่งแถว นะ ก็ใช้ปุ่มนี้นะเลือก ไม่คุมอีกพี่ เนาะที่ดิน เราทำอะไรบ้างเมื่อกี้อาคาร ที่ดินเราก็ไปดูวิ่งอย่างสท1ค่ะ เราวิ่งมาแล้วเนาะ นะคะแล้วก็สท3ก็เหมือนเดิมสท3นะก็เอามาจากนี่ค่ะที่เราแยกเอาไว้เนาะดาวน์โหลดฐานถ้าเราหนึ่งคือดาวน์โหลดฐาน แล้วก็มาแยกมา Copy นะคะ ถ้าใครไม่ทัน ก็ให้ไปดู ซ้ำๆกันนะคะ เราก็มา Copy ของลูกก็เหมือนกันของลูกก็ ไปดึงมาจากรายงานการคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ ส่วนที่ใครได้ไฟล์ของพี่ปูไปนะคะ ทรัพย์สินที่ไม่มูลค่าทางบัญชีเราก็ไป Copy มาจาก ฐานข้อมูลสินทรัพย์ตัวนั้นแหละค่ะ Copy มาใส่ เดี๋ยวพี่ปูจะทำให้ดูในคลิปถัดไปนะคะของลูก ผิด ง่ายๆค่ะแป๊บเดียวไม่ถึง10นาทีนะพี่ว่าเอาครึ่งชั่วโมงก็ได้เปิดไฟช้าๆนะคะ สำหรับสทนะคะ เราสามารถทำเองได้เพราะปีต่อไป เราก็ต้องทำเก็บไว้ที่อบทของเรานะคะไม่ต้อง ส่งไปหน่วยงานไหนนะคะก็ทำเองนะคะไฟล์ตัวนี้ก็ ปีหน้าก็บันทึกเป็นเอาไว้ว่าเป็นค่าสท1ของปี64 65เราก็ไปเปลี่ยนปีมันแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็มา Copy รหัสทรัพย์สินไปนะคะ ก็เห็นพวกเราโพสต์กันในกลุ่มเพราะไม่เข้าใจพี่ปูเลยทำให้ดูก็ ลายยาวนะคะพอดีพี่ไม่ค่อยสบาย ก็ไม่ค่อยได้ตอบคำถามพอแล้วก็ยุ่งๆค่ะ ก็อาจจะไม่ได้ดูให้พวกเราทุกคนนะคะเพราะว่าพี่คนเดียวไม่ได้มีทีมอะไรประมาณนั้นนะคะที่พวกเราส่งไฟล์ให้ดูแบบนั้นเนี่ยก็ดูได้บางคน นะคะเพราะว่า แต่ละเคส หนักเหมือนกันนะคะ ต้องพักสมอง เสื่อม ถ้าไปคลิกทั้งหมดก่อน เดี๋ยวไม่ให้อีกสูตร ซ้ำๆกัน นะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้วิธีที่2เนาะครอบคลุมทีเดียวนะคะ ไม่ว่าพวกเราจะไปปรับปรุงยังไงกับมันค่ะ ก็ใช้ไฟล์พิสูจน์นี่แหละง่ายๆแค่มาวางนะคะไม่เข้าใจก็ กลับไปดูคลิปใหม่นะคะไปย่อใหม่ ไม่ยากเกินความสามารถนะคะเรารอด มาเลยเนาะ รอดมาแล้วปี64เดี๋ยวหน่วยตรวจสอบเขาก็ใจดีค่ะเขาก็จะ แนะนำให้เราเองนะคะ เขาดูของเราแป๊บเดียวนะคะเขาก็ หาเจอหมดเลยนะคะแล้วก็ ไฟล์พิสูจน์นี้ค่ะก็จะไม่คลาดเคลื่อนเลยกับของ หน่วยตรวจสอบนะคะ เป็นอานิสงส์ของท่านผอ.อนิวัฒน์ค่ะตัวนี้ นะคะทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสท3นะคะ การพิสูจน์ทรัพย์สินนะคะมันก็มี ประเภทของมันอยู่แล้วนะหมวดของมันแล้วก็มา Copy นะคะ แล้วก็เอาสท2บวก3นะคะเท่ากับทะเบียนทรัพย์สินของเราที่มีอยู่ทั้งหมดในระบบ ELAS นะคะอย่าลืมเผื่อว่าใคร Copy ไม่หมด ก็ตรวจสอบยันยอด และหน่วยตรวจสอบถาม ว่ายังไหนเราได้รู้นะคะ ตัวนี้2บวก3เท่ากับ ทรัพย์สินในระบบ ELAS ทั้งหมดในทะเบียนทรัพย์สินนะคะเปิดดู ค่ะเป็นการเงินต้อง รู้ทุกเรื่องนะคะพัสดุเขาอาจจะไม่ได้ทำง่ายเราก็ต้องทำนะคะ นะคะก็ เสร็จเนาะ การกรอกข้อมูลนะคะสท1 ลง 3นะคะไม่ได้ยากเนาะพี่ภูลงให้แล้วก็คิดว่าพวกเราน่าจะทำได้ แต่พวกเราบางคนก็เข้าใจค่ะก็ความ ไม่ถนัดไม่เหมือนกัน ส่วนสูตรนะคะก็ นี่นะก็ลากมันมานะคะส่วนจะมีบางที่ ที่พี่เห็นนะ ส่วนปรับปรุงอาคารพวกนี้ค่ะ ถ้าอาคารของเราเองเราไม่มีนะคะประเภทนี้ ยกเว้นว่าเราไปเช่าหรือไปใช้สถานที่คนอื่นเราจะมีส่วนปรับปรุงอาคารนะคะ ค่ะก็ พี่ปูหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับพวกเรานะคะ เผื่อบางที่นะคะเราพี่ปูย้ำว่าเราไม่ได้ส่งไปไหนนะ เรา เสนอเก็บไว้ที่ หน่วยงานของเราเท่านั้นนะคะลูกแยกออกจากแม่นะคะลูกก็ไปทำของลูก ค่ะก็คลิปนี้พี่ปูหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกเรานะคะทำได้แล้วเนาะไม่ยากนะคะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะก็เสร็จ ค่ะก็สวัสดีค่ะ